พวกเราหลายคน มาอยู่ที่นี่นานเป็นเดือน บางคนก็อยู่นานเป็นปี มาถามว่าเนี่ย ได้ชัยภูมิ ของตัวเองแล้วหรือยัง อย่าลืมนะว่าเราเนี่ยนะอยู่จังหวัดชัยภูมินะ มาอยู่เป็นเดือนเป็นปีแล้วเนี่ย ได้ชัยภูมินะ สำหรับชีวิตของตัวเองหรือเปล่า ชัยภูมิเนี่ยมันแปลว่าทำเลที่เหมาะสม ที่ปลอดภัย วัดป่าสุกโตนี่ก็เป็นชัยภูมิได้นะสำหรับ หลายคน ที่มาปฏิบัติ เพราะว่ามันเป็นที่ที่สัปปายะ เป็นที่ที่สงบสงัดพอสมควร แล้วก็ มีครูบาอาจารย์มีหมู่มิตร มันก็ สามารถจะเป็นทำเลนะ ที่เหมาะสมหรือชัยภูมิเนี่ย ของพวกเราได้ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นชัยภูมิที่ จะเป็นหลักประกันนะแห่ง ความปกติสุข ของเราได้เสมอไป เพราะว่าบางคนก็มาอยู่เพียงแค่ชั่วคราว ออกพรรษาก็ แยกย้ายกลับบ้าน หรือบางทีนะ มันก็อาจจะมีสิ่งที่มารบกวน ความสุขความสงบของเรา กลางค่ำกลางคืนก็มีเสียงหมาเห่านะ บางทีเห่ากันเป็น10ตัว เห่าหอนรับกัน หลายคนก็ผิดหวังนะมาวัด จะได้ความสงบนะแต่ว่า แม้แต่กลางค่ำกลางคืนก็ยังหลับไม่ได้ บางคนก็ เจอกับ สัตว์เจอกับแมลง ที่ทำให้อยู่ไม่เป็นสุข ตุ๊กแก แมงป่องตะขาบงู ยุงนะ หลายคนที่ต้องการความสะดวกสบายก็จะพบว่า สุกโตนี่ไม่ใช่เป็นชัยภูมิ ที่เหมาะสมของตัวเอง ยิ่งถ้ามองกว้างออกไปนะจังหวัดชัยภูมิเนี่ย มันก็ เป็นทำเลที่ เหมาะสมหลายอย่าง มีธรรมชาติที่ ยังมากกว่าหลายจังหวัด ให้ความสงบให้ความร่มรื่น นะกับ ผู้คนที่แสวงหาความสงบแสวงหาความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ยิ่งอยู่บนเขาด้วยลูกนี้ด้วยแล้วนะ มันยิ่ง มีความปลอดภัยหลายอย่าง เรียกเป็นชัยภูมิเป็นทำเลที่ดี เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเกือบ10 ปีที่แล้วตอนที่มีน้ำท่วมใหญ่ หลายคนก็ ลี้ภัยนะมาอยู่ชัยภูมิ มันเป็นที่สูง ยิ่งอยู่บนหลังเขาด้วยแล้วเนี่ย อากาศก็ดี ธรรมชาติก็เขียวโดยเฉพาะในหน้าฝน ยิ่งมาได้ข่าวว่าต่อไปน้ำจะท่วมโลกนะ มาชัยภูมินี่ปลอดภัยเลยนะเพราะว่าน้ำคงท่วมไม่ถึงเนี่ยก็มีความเชื่อกันอย่างนั้น พูดกันไปอย่างนั้น หลายคนหวาดกลัวภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว แต่ว่าชัยภูมินี่มัน ก็ไม่มี ประวัตินะเรื่องของแผ่นดินไหว ไม่เหมือนเชียงราย หรือว่าแถวชายแดน แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เป็นชัยภูมิที่ให้หลักประกันแก่เราได้อย่างแท้จริงนะ ชัยภูมิเนี่ย หมายถึงทำเลที่ปลอดภัย ที่แท้จริงคือทำเลที่ความทุกข์เนี่ยมัน เข้ามา ย่ำยีบีทาไม่ได้ อย่างนั้นนะเป็นถึงจะเป็นชัยภูมิที่แท้ ชัยภูมิที่มันเป็นสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภูเขา ยังไม่ใช่เป็นชัยภูมิที่แท้ แม้แต่ เมืองต่างๆ เวลาเขาสร้างเมืองก็ต้องพยายามหาชัยภูมิ และชัยภูมิที่สำคัญคือชัยภูมิที่จะเป็นจุด ที่ปลอดภัย ที่ข้าศึกศัตรูเนี่ย เข้ามา ย่ำยีบีทาหรือมายึดครองไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นภูเขาสูง เราก็มีความเชื่อว่าเนี่ย จุดที่สูงเนี่ยนะ มันคือชัยภูมิ งั้นเวลาสร้างปราสาท นะ สร้างป้อมปราการเนี่ยก็ต้องนะหาที่สูง แต่ว่า จะสูงเท่าไหร่นะมันก็ไม่เคยปลอดภัยอย่างแท้จริงเลย ที่ประเทศศรีลังกานะมันมี สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อนะ ศรีคิริยา ศรีคิริยานี่ มันเป็นทั้ง ที่ท่องเที่ยวเป็นทั้ง ชื่อของภูเขา มองแต่ไกลนี่จะเห็นเป็นภูเขาที่ประหลาดมากคือเหมือนกับเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง สี่เหลี่ยม นะ วางอยู่บน ที่ราบ ภูเขานี่มันเหมือนกับเป็นลูกเต๋าเลยนะ สี่เหลี่ยม ที่นั่นนี่ก็มีศิลปะโบราณ 1,500 ปี ภาพวาดที่เรียกว่าเฟรสโกเนี่ยสวย ที่ยังยืนยงนะมาถึงจนทุกวันนี้ แต่เดิมเนี่ยเมื่อ1,500 ปีที่แล้วเนี่ย มันเคยเป็นอุทยานนะ แล้วก็มี สวนน้ำสวน น้ำสระน้ำนี่เยอะเยอะแยะ เป็นที่สำเริงสำราญนะของพวกนางสนมกำนันใน แต่ตัว จุดสำคัญเนี่ย ก็คือยอดเขา มันสำคัญเพราะมันคือพระราชวังนะ เป็นพระราชวังของพระราชาที่ชื่อว่ากัสสปะ เวลาเราไปที่นั่นเราก็แปลกใจทำไม พระราชวังนี่ถึงอยู่สูงขนาดนั้นเพราะว่าภูเขาเนี่ย มันเป็นภูเขาที่แบบ ขึ้นไปยากนะ ใครที่ขึ้นไปก็จะรู้นะโอ้มันชันมาก บางช่วงนี่80 องศาเลย ทำไมถึงไปสร้าง พระราชวังอยู่ตรงนั้น ก็เพราะกัสสปะนี้เชื่อว่าเนี่ยมันคือชัยภูมิคือจุดที่ปลอดภัย ขึ้นลงได้ยากนะ อดีตราชศัตรูเนี่ยจะขึ้นมายึดครอง พระราชวังนี้ทำได้ยากเพราะเป็นที่สูง ทำไมถึงกลัวศัตรูนะ ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยไปยึดครอง นะ ราชสมบัติจากน้องชายนะน้องชายชื่อ โมคคัลลานะ คนลังกาสมัยก่อนนี่ ตั้งชื่อ นะลูกเนี่ยก็เอาชื่อของพระอรหันต์นี่มาตั้งนะ โมคคัลลานะกัสสปะ กัสสปะนี่ไปยึดครองราชสมบัติจากน้องชาย แล้วก็จับพ่อเนี่ย ขังไว้ ให้ตายทั้งเป็นนะอยู่ในถ้ำ พ่อนี่จะให้สมบัติแก่น้องชายตัวเองนี่ไม่พอใจ ก็ไปยึดสมบัติจากน้องชายแล้วก็ นะจับพ่อขังจนตาย เรียกว่าเป็นปิตุฆาต แล้วคงจะรู้นะว่าเนี่ยตัวเองทำความผิดเอาไว้ บาปมหันต์เลย ก็เลยย้ายราชธานีนะจากอนุราธปุระมาศรีคีริยา แล้วก็ตัวเองนี่ก็ นะ หลบขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะคิดว่าจะปลอดภัยและเชื่อว่ามันคือชัยภูมิ แต่ก็อยู่ได้นะ ด้วยความหวาดกลัวนะ14 ปี สุดท้ายเนี่ย โมคคัลลานะเนี่ย กรีธาทัพมา กัสสปะก็ต้านทานไม่อยู่ เมื่อรู้ว่าภัยจะถึงตัวนะก็ ฆ่าตัวตายบนยอดเขานั่นแหละ อันนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์นะว่า ไม่มีที่ไหนที่มันจะปลอดภัยนะ อย่างแท้จริง ที่เราจะถือว่าเป็นชัยภูมิได้ ชัยภูมิในที่นี้คือทำเลที่ มีชัย ทำเลที่ ข้าศึกศัตรูเนี่ยมา ยึดครองมาทำร้าย นะไม่ได้ ไม่มีนะ ที่ไหนที่ไหนเนี่ยไม่ว่าจะหาทำเลที่ ดีที่คิดว่าเป็นชัยภูมิแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ชัยภูมิที่แท้จริง ขนาดเมืองจีนนี่สร้าง กำแพงเมืองจีนเนี่ยโหยสูงใหญ่ กำแพงเมืองจีนนี่มันมโหฬารจริงเลยนะ เพื่อกันพวกแมนจู ซึ่งอยู่ทางเหนือไม่ให้เข้ามายึดครองปักกิ่ง หรือ รวมทั้งชนชาติอื่นด้วยพวกอนารยะ แต่สุดท้ายนี่ก็ไม่สามารถจะป้องกันได้ ไอ้ชัยภูมิที่เป็นสถานที่เนี่ยนะมันไม่เคยเป็น ที่ที่ปลอดภัยเลย ชัยภูมิที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ใจนะ ต้องถามตัวเราเองว่าใจเราเนี่ยได้พบชัยภูมิหรือยัง ที่มันจะเป็นที่ที่ปลอดภัย ที่ความทุกข์เนี่ยไม่สามารถจะ มาย่ำยีได้ สำหรับชาวพุทธเนี่ยเราก็เชื่อนะว่า สิ่งที่จะเป็น สร้างความมั่นคงให้กับจิตใจจนเรียกได้ว่าเป็นชัยภูมิเนี่ย มันก็คือความดี นะคือกุศลกรรม นะความดีเนี่ยมันจะเป็น เหมือนป้อมปราการ เป็นเหมือนสิ่งที่จะช่วยทำให้ ชีวิตเราเนี่ยนะอยู่บนชัยภูมินะที่แท้ แต่การทำความดีมันไม่พอนะ ทำความดีอันนี้ยังไม่พอนะ มันต้องมีอย่างนึงนะคือการเห็นความจริงหรือการเข้าใจสัจธรรม และเนี่ยคือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยหรือธรรมะของพระองค์เนี่ย นะได้สอนแสดง ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ก็มีสองส่วนใหญ่ๆนะก็คือ สิ่งที่เราจริยธรรมคือความดี ที่ควรบำเพ็ญ แล้วก็สัจธรรมก็คือความจริงที่ควร เข้าใจและเข้าถึงนะ ถ้ามีสองอย่างนี้เนี่ย นะจิตใจเราก็มีปราการที่มั่นคง หรือเหมือนกับว่าจิตใจเราเนี่ยได้มีชัยภูมินะที่ ความทุกข์ไม่อาจจะ ย่ำยีได้ ทำความดีอย่างเดียวมันไม่พอนะ เพราะทำความดีเนี่ยแม้ว่ายัง การความดีของเรานี่มันสามารถจะ ป้องกัน อันตรายและความทุกข์ต่างๆมากมาย ไม่ให้มาถึงตัวได้ เช่นเพียงแค่รักษาศีลห้าให้ดีเนี่ยมันก็ช่วยป้องกัน ความทุกข์หลายอย่าง นะ ไม่ให้มาถึงตัวเรา ถ้าเราลักขโมยทุจริตถ้าเราไป ประพฤติผิดในกามนี่โอ้มันมีเรื่องเดือดร้อนตามมามากมาย ไม่ต้องพูดถึงการกินเหล้า ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้ง คดีความเพราะไป ชนเขา จนพิการหรือล้มตาย หรือว่ามีหนี้สินเพราะว่าไม่เป็นอันทำงานเพราะเมาเหล้า หรือทะเลาะเบาะแว้งกับ คนในครอบครัวเพราะเมาไม้ ไอ้ปัญหานี้ก็ตัดไปได้ความทุกข์เหล่านี้ก็ไม่มา ย่างกรายนะ ชีวิตของเรา แต่ว่า ถ้าทำความดีแล้วเนี่ยมันก็ยังทุกข์อยู่นะ ถ้าว่าเราไม่เห็นความจริงนะ เช่น ทำดีแต่ไม่มีคนเห็นก็เสียใจน้อยเนื้อต่ำใจ ทำดีไม่มีคนเห็นนี่ยังดีนะทำดีแล้วมีคนว่ามีคนตำหนิมีคนนินทา ถ้าไม่เข้าใจความจริงของโลกนะก็จะทุกข์ เสียใจน้อยใจ แต่ถ้าเข้าใจความจริงของโลกนะมันก็คนก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ คำนินทาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งกับ พระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นผู้ที่มีความดีประเสริฐอย่างยิ่ง และขนาดเราเนี่ยนะเพียงแค่มีศีลห้าอย่างเดียว นะจะหลีกพ้นนะคำนินทาว่าร้ายหรือคำใส่ร้ายได้อย่างไร ขนาดผู้เจ้านี่ยังถูกใส่ร้ายเลยนะว่าเนี่ยไปฆ่าผู้หญิงไปฆ่าคน ถึงกับเขาเอา หรือ ถึงกับปองร้ายนะ เอาช้างนะจะมาทำร้าย หรือว่าว่าจ้าง ศัตรูมาทำร้ายเอากลิ้งหิน นะจะมาบดทับพระพุทธเจ้า สารพัด นี่เรียกว่ายิ่งกว่าใส่ร้ายนะปองร้ายเลย นี่ขนาดพระพุทธเจ้านะ และเราเนี่ยซึ่งเป็นปุถุชนเนี่ยความดีก็ไม่ได้ทำประเสริฐถึงขั้นพระองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเพียงแค่มีคนมานินทาว่าร้ายเนี่ย อันนี้ก็ธรรมดา ถ้าเห็นว่ามันเป็นธรรมดาก็ไม่ทุกข์ ในทางเดียวกันนะ ทำดีแค่ไหนมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องพลัดพรากสูญเสีย แต่ถ้าเราเห็นความจริงว่า มันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างมัน ล้วนแต่ไม่เที่ยง ร่างกายเราก็ไม่เที่ยง แล้วก็เจือไปด้วยทุกข์นะ คือถ้าเข้าใจความจริงที่ชื่อว่าไตรลักษณ์เนี่ย เมื่อแก่เมื่อเจ็บเมื่อ ป่วยเมื่อพลัดพรากสูญเสีย มันก็ไม่ทุกข์นะ มันก็แค่ทุกข์กายนะแต่ว่าความทุกข์ใจเนี่ยไม่สามารถจะเข้ามาเล่นงานจิตใจได้ เพราะจิตใจนี่มีปราการ นะป้องกันเอาไว้ อันนี้คือปัญญาที่เข้าใจความจริงนะหรือสัจธรรม ความทุกข์มันตามไปไม่ถึงนะ ตามไปไม่ถึงใจของเรา เพราะว่าใจเราเนี่ยนะมีชัยภูมิ ก็คือ ความดีและความจริง นะซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขนะอย่างแท้จริง แต่การที่เราจะ ทำความดีแล้วเข้าใจความจริงนะ มันต้องมีสิ่งหนึ่งนะเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยนะ หรือที่จริงสองสิ่งนะ ที่เป็นฝาแฝดกันก็คือความรู้สึกตัวกับสติ ความรู้สึกตัวเนี่ยนะมันเป็น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับการที่ เราจะมีชัยภูมินะ สำหรับจิตใจของเรา เป็นทำให้จิตใจเราอยู่ในจุดที่ความทุกข์เนี่ยมัน เข้ามา ครอบงำไม่ได้ จะทำความดีได้เนี่ยมันต้องมีความรู้สึกตัวต้องมีสตินะ เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่ทำไปก็อาจจะกลายเป็นบาป เคยไปบิณฑบาตนะ ที่ มีบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ยาย ก็ชอบใส่บาตรเป็นประจำ แล้วก็มักจะพาหลานชาย มาใส่บาตรด้วย ยายก็บอกหลานชายว่าเนี่ย ใส่บาตรนี่มันได้บุญนะมันเป็นบุญนะ ยาย พูดอย่างนี้นะหลานก็เลยมาใส่บาตรอยู่ทุกเช้า ยายใส่หลานก็ใส่ มีวันหนึ่งเนี่ย นอกจากข้าวเหนียวแล้วเนี่ยยายก็มี ผลไม้ถุงใหญ่เลย ยายเห็นว่า ผลไม้ถุงใหญ่เนี่ยเด็ก คง ถือไม่ไหว นะยายก็เลยถือแล้วจะถวายพระ ให้หลานไม่ยอมนะ หลานอยากได้บุญก็เลยพยายามแย่ง ถุงผลไม้เนี่ยจากยาย นะ แต่ยายก็รู้ว่าหลานถือไม่ไหวหรอก นะก็เลย นะจะถวายพระเอง หลานไม่พอใจนะ หลานอยากได้บุญแต่ว่ายาย ไม่เปิดโอกาสให้หลานได้บุญ หลานเลยตีมือยาย ตีเพราะอะไรเพราะอยากได้บุญ เพราะอยากใส่ถวายผลไม้ด้วยมือ เพราะเชื่อจะได้บุญ อยากได้บุญนะแต่ทำบาปนะ อันนี้เพราะอะไรเพราะขาดสติเพราะ ลืมตัว ไม่รู้สึกตัว ผู้ใหญ่ก็เป็นนะ มาตั้งโรงทานเพื่อจะได้ทำบุญเป็นกุศล แต่สุดท้ายนี่ก็ทะเลาะกับ โรงทานข้างเคียง หาว่าเขามากินที่ นี่ถึงขั้นทะเลาะบอกถึงขั้นทะเลาะกันเลยนะ วิวาทใส่กัน มาทำบุญแท้ๆนะ แต่ว่า กลับได้บาปหรือว่ากลับทำบาป แม้มันจะเป็นบาปเล็กน้อยนะก็คือการทะเลาะกันแต่ว่ามันก็ ตรงข้ามกับที่ต้องการ ตรงข้ามกับวัตถุประสงค์ หลายคนนี่ก็อยากจะมาถวายปัจจัยไทยธรรม กับพระหลวงพ่อที่เป็นที่เคารพนับถือ แต่คนมันเยอะมากนะ ก็เลยเบียดเสียดกัน เบียดเสียดกันไปเบียดเสียดกันมาก็เลยเกิดเป็นปากเสียงกัน ว่ากันเหน็บแนมกัน หรือบางทีก็ทะเลาะกันเลยเพราะว่า มีคนมาแซงคิว นี่ก็เหมือนกันนะ อยากจะทำบุญแต่ว่า แทนที่จะได้ความสงบ จิตใจกลับเกิดความรู้สึกเป็นอกุศล จิตใจเกิดความรุ่มร้อนเพราะความโกรธ นี่เพราะว่าลืมตัวเพราะว่าขาดสติ แม้กระทั่งการมาทำความดี แต่ว่า กลับได้สิ่งตรงข้ามเนี่ย ก็เพราะขาดความรู้สึกตัวขาดสติ ในขณะเดียวกันนะการที่เราจะ เห็นความจริงนะของชีวิตเนี่ย เข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าใจว่าเห็นความจริงว่ามันไม่มีตัวเรา ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เนี่ยไม่ต้องอาศัยความรู้สึกตัวนะ ความรู้สึกตัวจะเป็นเครื่องมือนะ สำหรับการ มาพิจารณากายใจ คู่กับสติ ในการที่จะเห็นความจริงเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการมาฟังหรือการอ่านนะแต่มันเกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการพิจารณากายและใจ เห็นความจริงของกายและใจ จนรู้ว่าเอ้ย มันไม่มีตัวกู ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่รูปกับนามมีแต่กายกับใจ จะเห็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยความรู้สึกตัว เพราะว่า มันทำให้ มีสติ นะ เห็นความจริงนะของกายและใจได้ และเมื่อเห็นความจริงของกายและใจเนี่ยจนกระทั่งรื้อถอนไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนได้เนี่ยโอ้มัน ช่วยทำให้ จิตใจโปร่งเบา และเวลามีความทุกข์กายนะ มันก็ทุกข์แต่กายนะแต่ใจไม่ทุกข์ มีเรื่องเล่าว่าสมัยหลวงปู่บุดายังมีชีวิตเนี่ย คราวหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ นะให้ไป ฉันเพล ก็มีพระหลายรูปนะไปร่วมด้วย ไปเป็นคณะเลยแต่ปรากฏว่าอาหารเป็นพิษนะ อาหารเป็นพิษ พระที่มา ทั้งคณะเลยนะโอ้อาเจียน จะหมดแรงเลยนะ เรียกว่า หมดสภาพไปเลย เพราะว่าพิษมันแรงมาก นอนกันนะ ด้วยความอ่อนเพลียแต่หลวงปู่บุตรดาเนี่ย ทั้งที่ท่านแก่ที่สุดนะ แต่ว่าท่านก็ยังนั่งคุยกับญาติโยมคุยกับ เจ้าภาพ เป็นการปลอบใจ คุยปลอบใจไม่ให้เขาเสียใจที่ทำให้พระนี่มาเจ็บป่วย คุยสักพักท่านก็เอา กระโถนมาแล้วก็อาเจียน พออาเจียนเสร็จ ท่านก็คุยต่อ คนก็แปลกใจนะหลวงปู่ทำได้ยังไงนะ พระที่หนุ่มกว่าท่านนี่หมดสภาพแต่หลวงปู่นี่ ก็แค่อาเจียนแต่ว่ายังคุยกับญาติโยมได้ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเนี่ย ให้ร่างกายเราประกอบไปด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมเวลาเจอยาเบื่อยาเมามันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ใจไม่ได้โดนด้วย ใจไม่ได้โดนด้วย ท่านบอกอย่ามาปนกัน คือป่วยป่วยแต่กายทุกข์แต่กายแต่ใจไม่ได้ทุกข์ด้วย อันนี้เรียกว่าท่านแยกกายกับใจหรือที่ เราบางทีเราเรียกแยกรูปแยกนาม คือกายก็ ทุกข์ไปแต่ใจไม่ทุกข์ เป็นเพราะว่าท่านไม่มีความสำคัญมั่นหมายในตัวกูนะคือเวลากายทุกข์เนี่ย คนถ้าไม่เห็นความจริงไม่เข้าใจเรื่องอนัตตาเนี่ยมันก็จะไปปรุงว่ามีตัวกูเป็นผู้ทุกข์ พอตัวกูเป็นผู้ทุกข์นี่ใจมันก็พลอยทุกข์ไปด้วย ทุกข์มันก็เล่นงานจิตใจนะเพราะความสำคัญมั่นหมายในตัวกูนี่แหละ แต่ท่านเนี่ยเห็นแล้วว่ามันมีตัวกู ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่รูปกับนามเพราะฉะนั้นกายทุกข์ เป็นเรื่องของกายแต่ใจไม่ได้ทุกข์ด้วย อันนี้ก็เรียกว่า ความทุกข์นี้ไม่สามารถจะตามมา ย่ำยีจิตใจได้นะ มันก็แค่รบกวนร่างกาย ก็ถือว่าจิตใจท่านเนี่ยนะ มีชัยภูมินะ อยู่ในชัยภูมิที่ นะความทุกข์นี้ไม่สามารถจะเข้ามาเล่นงานได้ งั้นความรู้สึกตัวและการมีสตินี่สำคัญนะ ถ้าเราปรารถนาจะ ถ้าเราเห็นความสำคัญนะของการที่จะมีชัยภูมิให้กับจิตใจ อย่าไปนึกถึงแค่สถานที่นะให้นึกถึงสภาวะทางจิต ซึ่งเกิดจากการมี ความรู้สึกตัวการมีสติ ซึ่งจะนำไปสู่การ ทำความดีได้อย่างถึงพร้อม และช่วยทำให้เห็นความจริง การมีสตินี่มันทำให้อบอุ่นใจนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยแม้อยู่ห่างพระองค์ถึง100 โยชน์ แต่ผู้ใดก็ตามที่ไม่มีจิตละโมบ ไม่มีจิต ฝักใฝ่ในกาม ไม่มีจิตพยาบาท หรือคิดมุ่งร้าย มีสติ มั่นคง มีความรู้สึกตัว ผู้นั้นก็ถือว่าอยู่ใกล้พระองค์นะ เมื่อเรามีสติมั่นคงเนี่ยมีความรู้สึกตัว ถึงพร้อมเนี่ยนะ เราจะรู้สึกว่าเราใกล้ชิดพระองค์ จะรู้สึกอบอุ่นใจ นะ มันเป็นสภาวะที่นะความทุกข์เนี่ยนะ ไม่สามารถจะเข้ามาเบียดบังได้ นะตรงนี้ต่างหากนะที่มันเป็น ชัยภูมิที่เรานะ ควรจะแสวงหาหรือควรทำให้เกิดมีขึ้น แล้วก็ไหนๆนี่ก็มาอยู่ นะจังหวัดชัยภูมิแล้วเนี่ยนะ ไม่เพียงแต่อาศัยวัดนี้เป็นชัยภูมินะของพวกเรานะแต่ว่าต้อง สาะแสวงหาหรือสร้างชัยภูมิขึ้นมาให้กับจิตใจของเราด้วย มันถึงจะคุ้มค่านะกับการที่มาปฏิบัติแล้วคุ้มค่ากับการมีชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้ามีชัยภูมิแบบนี้นี่ ความทุกข์มันก็ตามไปไม่ถึงนะ มันก็ทุกข์แต่กายนะแต่ว่า ความเจ็บความป่วยนะ ความพลัดพรากสูญเสียหรือความตาย มันก็ไม่สามารถจะทำให้จิตใจเป็นทุกข์ได้ จิตใจก็สงบมั่นคง เย็น นะ เพราะชัยภูมิอย่างนี้แหละ ก็พอสมควรเวลานะก็กราบพระพร้อมกัน